ก็จะพามาดูเจ้าเต่าสยามนะครับ หลังจากมาติดตั้งท่อ แฝด3มานะครับผมแล้วก็ จะมีท่ออยู่ กลางลำอีกหนึ่งใบนะครับผม อันนี้เต่าสยามนะครับเต่าสยามไทยแลนด์นะครับผม มาดูกันครับผม เป็นยังไงบ้างครับพอได้ไหมครับ ไม่เน้นซิ่งครับ เน้นคานอย่างเดียวนะครับผม รูปแบบคร่าวๆก็ จะประมาณนี้นะครับ ไม่เน้นแรงนะครับอย่างที่บอกครับ เน้นคานอย่างเดียวนะครับ พัสดุด่วนนะครับพี่น้อง นี่ประสาทเสียเพราะเมียบ่นตรวจนะจ๊ะ เมียสั่งห้ามท้อนะครับ อันนี้ก็ มาจอดอยู่ที่บ้านนะครับผม จอดอยู่บ้าน นี้มันหยุดนะครับผมพอดีเมื่อคืนนี้เสร็จงานประมาณ ตี 3:30นะครับตี 3:30แล้วก็ มาเข้าบ้านนะครับผม เข้าบ้านก็มาจอดอยู่บ้านวันหนึ่งนะครับเดี๋ยว วันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ จะออกเดินทางอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ก็ทำไว้เวลารถหนักๆนะครับผมมันจะได้วิ่งลอยเร็วๆนะครับผม อย่างเนี่ยติดไฟแดงนี่ครับรถหนักๆออกตัวทีมันออกลำบากนะครับพอเราทำมาแล้วนะครับทำมาแล้วก็ เวลาออกตัวครับออกเร็วครับ3เสาไฟนี่ก็ไปเกียร์6แล้วครับ ไม่ต้องรอรอบนะครับผม รูปแบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พอได้นะครับทรงพอได้อยู่นะครับผม ออกมาก็ สวยนะครับผมว่า